คุณอัดไหมครับ
ฮะ
คุณอัดไหมครับ
เออ
อัดอยู่
อัดเยอะ เราได้รับแจ้งเหตุจากนักเรียนนะครับ ว่ามีกิ้งกือนะครับ ไหน
คุณแชมป์ครับครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ยขนลุก มันงูเหลือมชัดๆโอ้ลายสวยวะ เฮ้ยพูดหยาบ
ครับขอโทษครับร้านไอ้กันตัวเดียวหรือสองตัวเลย
ครับแจ้งมีงูอยู่ห้องห้าสามสี่ครับ ตัวใหญ่ครับ เฮ้ยเพื่อนเขาถ่ายเอามือปิดกระจกทำไม เฮ้ยอย่าเปิดกระจกดิ แม่
น่ากลัว
เหลือมเลย โอ้โห เหมือนมันเพิ่งกินอะไรไปเปล่าครับนอนหายใจแบบ
ขอให้นักเรียนที่กำลังเรียนอยู่รีบมาเข้าแถวด้วยนะคะ
โอ้ย เว้ยหัวมัน โอ้ย
เปิดหน้าต่างทิ้งไว้อะคุณแชมป์
มันอยู่ตรงหน้าต่าง ตัวใหญ่อะสิ ขึ้นมาช่วยกันแบกเดี๋ยวนี้ ขึ้นมาช่วยกันแบก อยู่ในห้อง โอ้โหดังสากสากเลย หลุดเปล่าครับ เนี่ยเนี่ยเพิ่งกินอะไรไปใช่ไหม เฮ้ยอย่าวิ่งสิอย่าวิ่ง
เอาไอ้โบมาเอามาเอาไปโบ
ไปไหนแล้ววะ เสียงอยู่เลยอะ
ความร่วมใจ
มาเลยมาช่วยกัน
และความอิสระของบรรพบุรุษไทย เตรียมตัว
เอาหางลง
ไม่มันต้องเอาตัวใส่ก่อน
เออ มันถ้าจะเหม็นสาบน่าดู
เฮ้ยแต่ลายมันสวยอยู่นะ
แต่เขาก็ไปปล่อยอะนะ
ขอให้ลูกเขาทุกคนร่วมใจกันร้องเพลงพิทยาสถาพรโดยพร้อมเพรียงกัน
เขากินกันหมดแล้ว
เอาละตอนนี้แหละ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
หลบไหม
พิทยาคมน่าชมสง่างาม สมกับนามพิทยาคม อุดมศึกษา ใครเทียบทัน โลกเรานั้นเรื่องชื่อเกียงไกร การศึกษา กีฬา